แล้วก็ครั้งนี้ก็เริ่มมีการเล่นกันแรงนะมีตั้งแต่อ้างว่ามีการซื้อเสียงยอด 7,500 นะต่อหัว
ค่ะ
5,000 7,500 โอ้โหถ้าเป็นจริงเนี่ยสูงมากตัวเลขนี้มาจากไหนก็มีสื่อรายงาน
ค่ะ
แต่มีการออกข่าวกล่าวหาพรรคการเมืองบางพรรคด้วยทีนี้ซึ่งปรากฏว่าเป็นคลิปเก่าที่เอามา อธิบายใหม่ในช่วงนี้ แล้วก็กล่าวหาเหมือนกับว่ามีการซื้อเสียงสดๆใหม่ๆ แล้วเป็นเหตุให้คุณศุภชัยใจสมุทรประธานคณะทำงานกฎหมายของพรรคภูมิใจไทย วันนี้ได้ออกมาแถลงข่าว ว่าที่มีการเสนอข่าวกกต.จับหัวคะแนนพรรคการเมืองใหญ่ซื้อเสียง คือการตรวจสอบการซื้อเสียงการทุจริตเป็นเรื่องที่ทำได้อยู่แล้ว แต่กรณีที่มีสื่อใหญ่ อย่างเนชั่นลงข่าวว่ากกต.จับหัวคะแนนพรรคการเมืองใหญ่ อ้างว่าจับได้ที่พิจิตรแต่ปรากฏว่าทั้งคลิปภาพและข่าวมันไม่ได้เป็นความจริงของการจับกุมในขณะนี้ มันเป็นข่าวเก่ามันเป็นเหตุการณ์เก่าตั้งแต่ปี 66 เพราะฉะนั้นมาออกข่าวแบบนี้ทำให้เกิดความเสียหาย แล้วจะมีการแจ้งให้ดำเนินคดีด้วยเรื่องนี้
จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่มีการอ้างว่ามีการจับกันที่จังหวัดพิจิตรเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อการเลือกตั้งปี 2566 ผมไม่ทราบว่าเจตนาคืออะไรเป็นเจตนาเพื่อประสงค์ที่จะไปทำลายพรรคการเมืองใหญ่ตรงนั้นโดยมีวาระซ่อนเร้นอะไรการกระทำดังกล่าวนี้เป็นการกระทำที่ผมกล่าวหาว่าท่านทำผิดจรรยาบรรณเพราะท่านเอาข่าวอันเป็นเท็จมันลง ท่านอาจจะสนับสนุนพรรคการเมืองไหนเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างผมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับ The Nation และจะไปร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งในการกระทำความผิดอันสำเร็จของท่านนี้แล้ว
นี่ก็เป็นการแถลงของทาง คุณศุภชัยใจสมุทรซึ่งถ้าดูภาพที่คุณศุภชัยใจสมุทรใช้ประกอบในการแถลงข่าวครับ ด่วนจับหัวคะแนนพรรคใหญ่ซื้อเสียง แล้วก็มีภาพ ดูเมื่อสักครู่ฮะ นี่ครับ ก็เป็นภาพที่น่าจะแคปมาจากหน้าจอ ที่มีการรายงานข่าว
ค่ะ
เห็นไหมก็ใส่เสื้อสีลายๆบุคคลที่ อ้างว่าถูกจับเนี่ย ซึ่งคุณศุภชัยใจสมุทรบอกว่าไอ้ข่าวเนี้ยไปดูใน โลกโซเชียลหรือในเว็บไซต์ในโลกอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปี 66 ปรากฏว่าเดอะเมตตาดีก็เลยทำภาพเปรียบเทียบสองภาพนี้ นั่นก็คือภาพซ้ายที่เนชั่นรายงาน
ค่ะ
ที่ดูกันชัดๆนะกกต.พิจิตรบุกรวบ นะ
หัวคะแนน
สาวหัวคะแนนพรรคใหญ่ซื้อเสียงเลือกตั้งหัวละพันหลักฐานคามือแล้วก็แฮชแท็กเลือกตั้ง69เห็นไหม
อ้าว
แล้วก็ลงวันที่ว่า19มกราคม69ด้วยภาพซ้ายในเนชั่นออนไลน์ ส่วนขวา มีผู้ที่เคยโพสต์คลิปนี้ตั้งแต่14พฤษภาปี 2023 เนี่ยคลิปเต็มบุกจับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านขณะซื้อเสียงพรรคดังจังหวัดพิจิตรอ้าว ตกลงมันเป็นคลิป เป็นเหตุการณ์ที่เคยโพสต์ปรากฏอยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้ว ตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งก่อนโน้นหรือไม่
อืม
อันนี้เดอะเมตตาดีเนี่ยทำภาพเปรียบเทียบให้ดู
ก็สับสนนะเนี่ย
ว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงแล้วก่อให้เกิดความเสียหายหรือไม่
ค่ะ